สวัสดีค่ะ แอดมินส้มนะคะ
สวัสดีค่ะครูแน็กค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆนะคะ ในห้องเรียนทำเล็บนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะชื่อเนยนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อหญิงค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่เนยพี่กับพี่หญิงนะคะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์ในการเรียนในสถาบัน BSA นะคะคำถามแรกเลยนะคะ จะถามว่าพี่หญิงกับคุณเนยอะค่ะรู้จักสถาบัน BSA ได้ยังไงคะ
หนูรู้จักผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะพี่หญิงคะ
รู้จักผ่านสองทางค่ะจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เพื่อนค่ะเพื่อนมาเรียนตัดผมหญิงที่นี่ค่ะแนะนำว่าดีก็เลยลองมาสมัครดูค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะถามว่ามีปัจจัยใดบ้างนะคะที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกที่จะเรียนที่ BSA นะคะ
ปัจจัยแรกก็คือเรียนไม่จำกัดเวลาค่ะคือเรียนเวลาไหนก็ได้แล้วก็วันไหนก็ได้ค่ะ
ไม่จำกัดจำนวนครั้งและเวลาเรียนจัดตารางเรียนมาเองได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาสายได้ขอกลับก่อนได้เนาะ
<laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่หญิงล่ะคะมีปัจจัยใดบ้างคะที่ทำให้พี่หญิงตัดสินใจที่จะมาเรียนที่สถาบัน BSA คะ
อ๋อ คือจากเพื่อนบอกเล่ามานะคะแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ ตอนเข้ามาสมัครที่แรกก็ดูแอดมินเป็นกันเองก็ขึ้นไปดูที่ห้องเรียนก็คือแบบเรียนเป็นกันเองค่ะก็เลยลองมาเรียนดูค่ะ
อ๋อ มีความเป็นกันเองเนาะถึงทำให้เราแบบว่าตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะก็จะถามถึงเรื่องราวความประทับใจต่างๆ ในเวลาที่เราเรียนบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณเนย
ในห้องใช่ไหมคะในห้องก็เป็นกันเองครูก็คอยแบบอยู่แล้วก็สอนแนะว่าอันนี้ดีไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะครูก็เป็นกันเองมากแล้ว
คุณแน็กเป็นกันเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่หญิงเป็นยังไงบ้างคะประทับใจตรงไหนบ้างเอ่ย
อ๋อมาเรียนวันแรกนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะพอวันแรกพอวันที่สองผ่านไปรู้สึกว่าเป็นกันเองมากค่ะคุณครูก็ดีอารมณ์ดีสอนดีทุกอย่างค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนจุดไหนครูก็แนะนำค่ะ
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวพี่ๆทั้งสองคนเมื่อกี้แอบเห็นถือผลงานมาด้วยเนาะเดี๋ยว่ขอดูผลงานหน่อยนะคะ
ใช
ได้ค่ะ
อวดผลงานกันหน่อยเนาะ สวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ใช้ระยะเวลาเรียนนานแค่ไหนแล้วคะถึงจะสามารถทำผลงานออกมาได้ประมาณนี้นะคะ
ของหนูใช้เวลาเรียนประมาณ1 เดือนค่ะมาบ้างไม่มาบ้างค่ะ
อ๋อ1 เดือนแต่ไม่ได้มาทุกวันนะคะ โอ้โหแบบสามารถทำผลงานออกมาได้สวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะซูมให้ดูอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะคะ
อุ้ย
ผลงานของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวขอดูผลงานของพี่หญิงด้วยค่ อันนี้ใช้ระยะเวลาเรียนนานแค่ไหนคะพี่หญิงถึงสามารถทำผลงานออกมาได้คะ
อันนี้คือมาเรียนทุกวันค่ะ2 สัปดาห์ค่ะ
2 สัปดาห์เนาะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะคะ พี่ๆสองคนมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังมองหาที่เรียนทำเล็บไหมคะ
ที่นี่คือสะดวกสบายแล้วก็เรียนไม่จำกัดเวลาคือข้อดีของที่นี่นะคะคือครูก็เป็นกันเองแล้วก็ครูก็คอยใจดีแล้วก็ คอยบอกเราอยู่ตลอดอะค่ะเหมือนเรียนตัวต่อตัวเลย
ค่ะ พี่หญิงค่ะ
ค่ะ อันนี้จะยาวหน่อยนะคะ ฝากถึงว่าเคยไป search ดูหลายที่หลายแห่งใน Facebook นะคะ คือดูผลงานนักเรียนแต่ละคน คือที่นี่คือดีที่สุดแล้วค่ะ มาเรียนที่นี่คือประทับใจคุณครูแนทมากค่ะ คือสอนดีแบบคือสุดยอดมากค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงว่าคือสุดยอดที่นี่ดีจริงๆ และอีกอย่างสะดวกสบายค่ะ ติดถนนค่ะ ของกินของอะไรที่เที่ยวเยอะค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่มา
แชร์ประสบการณ์
เล่าถึงประสบการณ์แชร์ความรู้สึกให้เพื่อนๆฟังนะคะ ยังไงก็ขอจบบทสัมภาษณ์ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ